วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการตลาดกันนะคะ
การบริหารการตลาดที่ดีนะคะ เป็นสิ่งสำคัญต่อความสำเร็จของกิจการเป็นอย่างยิ่ง จะต้องอาศัยข้อมูลของผู้บริโภค มีความแม่นยำจะส่งผลถึงการวางแผนการตลาด รวมไปถึงการพัฒนาการตลาดให้เกิดประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ซึ่งพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เราสามารถเปรียบเทียบได้กับแนวคิดการบริหารการตลาดที่เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามพฤติกรรมของผู้บริโภคได้ดังนี้ค่ะ ไปดูกันเลย
หนึ่ง แนวคิดมุ่งการผลิต เป็นยุคการตลาดแบบเริ่มแรกและเก่าแก่ที่สุด เป็นยุคผู้บริโภคมีความต้องการซื้อสินค้ามากกว่าที่ธุรกิจจะผลิตได้ทันความต้องการ ผลิตสินค้าเท่าใดสามารถจำหน่ายได้ทั้งหมด ผู้ผลิตยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับการตลาดเท่าที่ควร และถ้าหากเพิ่มกำลังการผลิตมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ต้นทุนต่อหน่วยลดลง จึงเน้นแต่การผลิตมากกว่าความต้องการซื้อของลูกค้านั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นแนวคิดมุ่งผลิตภัณฑ์ ผู้บริโภคส่วนมากจะพึงพอใจในผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่ดี มีรูปลักษณ์ที่สวยงามโดดเด่น ใช้งานได้สะดวกรวดเร็วกว่าเดิม กิจการจึงมีการปรับตัวไปมุ่งเน้นประสิทธิภาพและรูปลักษณ์ของสินค้าที่เป็นเลิศ จึงให้ความสำคัญต่อการบริหารการตลาด จึงจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์จากการมุ่งเน้นแต่เพียงการผลิต ต้องปรับตัวมาคิดค้นหาความทันสมัย ความแปลกใหม่สวยงามให้กับสินค้ามากขึ้นนั่นเอง แนวคิดมุ่งการขาย เป็นยุคที่จะมุ่งเน้นพนักงานขายมากกว่าเน้นความต้องการของลูกค้า เอาแต่จะขายสินค้าที่มีอยู่ให้หมดไปโดยเร็ว หรือการผลักดันสินค้าด้วยกลวิธีการขายในรูปแบบต่างๆ จนบางครั้งผู้บริโภคอาจจะได้รับผลกระทบด้วยการต้องซื้อด้วยความไม่เต็มใจ หรือซื้อเพื่อช่วยพนักงานในการสร้างยอดขาย หรือถูกละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวจากการเข้าพบของพนักงานขายที่ต้องการขายมากเกินไป ต่อไปจะเป็นแนวคิดมุ่งการตลาด จะเป็นยุคที่กิจการยึดผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง ผู้บริโภคมีสิทธิ์ในการเลือกซื้อสินค้าเป็นไปตามความต้องการมากขึ้น สินค้าและบริการนั้นๆ สามารถแก้ปัญหาให้กับลูกค้าอย่างจริงจังมากขึ้น ยุคนี้เป็นการศึกษาความต้องการของตลาดเป้าหมายอย่างเข้าถึงความต้องการที่แท้จริง ปัจจุบันเราจะต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่า รับสินค้าที่คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่เสียไป และเขายินดีจะจ่ายแพงถ้าหากคุ้มค่า แนวคิดที่ ห้า แนวคิดการตลาดแบบองค์รวม
แนวคิดการตลาดแบบองค์รวมจะไม่ได้เน้นลูกค้าเพียงอย่างเดียว แต่จะให้ความสำคัญกับอีกหลาย ๆ ด้าน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่ง การทำการตลาดแบบบูรณาการ คือการที่กิจการทำการพัฒนาทั้งการสื่อสาร สินค้าและบริการ และช่องทางการจัดจำหน่ายที่เหมาะสมกับลูกค้า สอง การตลาดสัมพันธภาพ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ไม่เพียงแต่สร้างกับลูกค้าเท่านั้น ยังต้องสร้างความสัมพันธ์อันดีกับคนกลางในช่องทางการจัดจำหน่ายด้วย หรือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อพ่อค้าส่ง พ่อค้าปลีก นอกจากนี้หุ้นส่วนที่ร่วมลงทุนกับกิจการ ก็ต้องสร้างความสัมพันธ์อันดีแบบรอบด้านอย่างยั่งยืน สาม การตลาดภายใน การทำการตลาดภายในเริ่มต้นจากกิจการต้องมีการพัฒนาด้านการตลาด ค้นหาวิธีการสร้างความพึงพอใจ ทั้งกับลูกค้าและกับพนักงาน ให้ความสำคัญกับผู้จัดการอาวุโส ผู้มีประสบการณ์ รวมถึงการพัฒนาด้านอื่น ๆ เช่น การบริหารจัดการ เป็นการสร้างความมั่นคงภายในกิจการนั่นเองค่ะ และ สี่ การตลาดที่มีประสิทธิภาพ กิจการที่จะประสบความสำเร็จสามารถสร้างรายได้จากการขาย มีการสร้างตราสินค้าและส่งมอบคุณค่าสูงสุดให้กับลูกค้า ปฏิบัติอย่างมีจริยธรรม รักษาสภาพแวดล้อม ถูกต้องตามกฎหมาย และมีความใส่ใจในชุมชนค่ะ
การวิจัยผู้บริโภคหมายถึงวิธีการที่ใช้ในการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ซึ่งเราจะรวบรวมข้อมูลจากการค้นหา การใช้ การซื้อสินค้าหรือบริการของผู้บริโภค ทางนี้ผู้บริโภคแต่ละกลุ่มนั้นก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งการวิจัยผู้บริโภคนั้นจะเป็นการช่วยให้นักการตลาดสามารถเข้าถึงสาเหตุการซื้อที่แท้จริงของผู้บริโภคได้ สามารถตอบโจทย์ได้ตรงตามแต่ละกลุ่มเป้าหมายนั่นเองค่ะ
ต่อไปเรามาดูการวิจัยผู้บริโภคนะคะว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง ข้อแรก เราสามารถทราบได้ว่าใครเป็นลูกค้าเป้าหมายที่แท้จริงของผลิตภัณฑ์แต่ละชนิด สอง ทราบว่าผู้บริโภคต้องการคุณสมบัติอะไรของสินค้าหรือบริการ ต้องการความแตกต่างหรือความทันสมัย สาม ทราบว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงในการซื้อ เกิดจากปัจจัยภายในจิตใจของผู้บริโภค หรือว่าซื้อเพราะปัจจัยภายนอกของผู้บริโภค สี่ ทราบว่าผู้ที่มีบทบาทที่แท้จริงในการตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการนั้นเป็นใคร เพื่อใช้ในการกำหนดการจูงใจ ห้า สามารถทราบโอกาสในการซื้อสินค้า สินค้าบางชนิดสามารถซื้อได้บ่อยๆ บางชนิดสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวในชีวิต ใช้ในการกำหนดคุณภาพและราคาสินค้านั่นเองค่ะ หก ทราบว่าสินค้าและบริการแต่ละชนิดลูกค้านิยมไปจับจ่ายใช้สอยไปซื้อที่ใด สามารถใช้ในการกำหนดสถานที่จัดจำหน่ายหรือการกระจายสินค้าได้ และ เจ็ด ทราบว่าการกระตุ้นให้เกิดการซื้อที่ดีที่สุดควรใช้วิธีการใดในการจูงใจผู้บริโภค ใช้ในการกำหนดการส่งเสริมการตลาดค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการสร้างการรับรู้ของคุณค่าสินค้านะคะ การรับรู้คุณค่าของสินค้า เกิดจากผู้บริโภคทำการเปรียบเทียบระหว่างประโยชน์รวมของสินค้าที่ได้รับ กับต้นทุนรวมที่ต้องเสียไป เมื่อผู้บริโภคเข้าใจว่าสินค้าหรือบริการที่ได้รับมานั้น มีความคุ้มค่าตามที่คาดหวัง จะเกิดความรู้สึกพึงพอใจและส่งผลให้ในอนาคตมีการซื้อซ้ำ ทำให้กิจการมีรายได้ในระยะยาว จากความภักดีของผู้บริโภค ยกตัวอย่างนะคะ เปรียบเทียบเครื่องดนตรียี่ห้อที่มีชื่อเสียงกับเครื่องดนตรียี่ห้อที่ไม่มีชื่อเสียง เรามาดูที่เครื่องดนตรียี่ห้อที่มีชื่อเสียง ประโยชน์รวมของลูกค้าที่ลูกค้าได้รับ คุณด้านคุณสมบัติ สามารถใช้งานได้ดี มีความทนทาน เสียงไพเราะ ด้านการบริการมีบริการหลังการขาย หนึ่ง ปี ด้านบุคคลพนักงานให้การแนะนำเป็นอย่างดี มีความเชี่ยวชาญ ส่วนด้านภาพลักษณ์ดูมีความทันสมัย ต้นทุนรวมที่ลูกค้าจะต้องเสียไป ตัวเงินก็คือมีราคาสูง เวลาต้องเดินทางไปซื้อในห้างหรือร้านที่เป็นที่นิยม พลังงานคือต้องขับรถยนต์ไปเลือกซื้อ ด้านจิตใจใช้แล้วดูดี เครื่องดนตรียี่ห้อที่มีชื่อเสียงนี้จะคุ้มค่าสำหรับผู้บริโภคที่มีฐานะดีค่ะ ต่อไปเราไปดูเครื่องดนตรียี่ห้อที่ไม่มีชื่อเสียง ประโยชน์รวมที่ลูกค้าจะได้รับ ด้านคุณสมบัติพอใช้ได้ ทนทานน้อย เสียงพอฟังได้ บริการไม่มีบริการหลังการขาย พนักงานไม่มีการแนะนำ ไม่มีความเชี่ยวชาญ ส่วนด้านของภาพลักษณ์ใช้เพื่อฝึกซ้อมเท่านั้น ต้นทุนรวมที่ลูกค้าจะต้องเสียไป ด้านตัวเงินคือราคาต่ำ เวลาคือซื้อร้านแถวบ้านไม่ได้ขายเครื่องดนตรีโดยเฉพาะ อาจขายอย่างอื่นร่วมด้วย พลังงานเราสามารถสามารถเดินไปซื้อได้ ส่วนด้านจิตใจไม่ภาคภูมิใจนั่นเองค่ะ จะคุ้มค่าสำหรับผู้บริโภคที่ไม่ยึดติดตราสินค้าและความทนทาน ปัจจุบันความต้องการของผู้บริโภคมีหลากหลายรูปแบบ ผู้บริโภคที่มีฐานะดีก็จะให้ความสำคัญทางด้านภาพลักษณ์และคุณค่าทางจิตใจ โดยอาจจะไม่สนใจต้นทุนที่เป็นตัวเงินหรือพลังงานหรือเวลาค่ะ ต่อไปเรามาดูกระบวนการกำหนดกลยุทธ์การตลาดจากพฤติกรรมผู้บริโภคกันนะคะ อันดับแรกการวิเคราะห์ตลาด ธุรกิจที่มีการทำการตลาดจะต้องทำการวิเคราะห์ลูกค้าที่ชัดเจน ไม่มุ่งเพียงแต่การผลิตและจำหน่าย เพื่อที่จะได้กำหนดกลยุทธ์ได้ตรงตามความสนใจของลูกค้าเป้าหมาย เป็นอันดับแรก นอกจากนี้ยังต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมที่อยู่ภายนอกธุรกิจและทำการปรับกลยุทธ์การบริหารการจัดการให้อยู่ภายใต้ความผันผวนของสภาพแวดล้อมภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้ เช่น คู่แข่งขัน สภาพเศรษฐกิจ สังคม การเมือง ในแต่ละช่วงเวลา ส่วนการวิเคราะห์กิจการ คือการพิจารณาความพร้อมในการเข้าสู่การพิชิตลูกค้าเป้าหมาย ภายใต้ทรัพยากรของแต่ละธุรกิจให้ได้ประสิทธิผลสูงสุด ต่อไปจะเป็นการแบ่งส่วนตลาด เป็นการแบ่งลูกค้าในตลาดจำนวนมากออกเป็นกลุ่ม และเลือกกลุ่มที่มีจำนวนมาก มีอำนาจซื้อเพียงพอ ธุรกิจสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ และคัดเลือกเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง การแยกสินค้าที่มีความสัมพันธ์กับการจำเป็น เช่น การจำหน่ายเครื่องสำอางอาจจะแยกระดับสินค้าเป็นเกรด เอ บี และ ซี ลูกค้าหญิงสาวที่เป็นสาวสังคม ดารา นักแสดง ผู้บริหาร พนักงานบริษัท นักศึกษา สาวโรงงาน มีระดับความจำเป็นในการใช้ของเครื่องสำอางที่แตกต่างกัน สอง การจัดกลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการคล้ายกัน ตัวอย่างการจัดกลุ่มของลูกค้าหญิงสาวที่คล้ายกัน เช่น สาวสังคม และดารา นักแสดง ผู้บริหาร เป็นกลุ่มที่ต้องการเครื่องสำอางเกรด เอ พนักงานบริษัท นักศึกษาเกรด บี และสาวโรงงานเกรด ซี เป็นต้น สาม อธิบายรายละเอียดแต่ละกลุ่ม เป็นการอธิบายความจำเป็นในการใช้เครื่องสำอางในแต่ละกลุ่ม กลุ่มแรกเกรด เอ อาจจะต้องการยอมรับของสังคม สินค้าต้องมีคุณภาพสูง มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นต้น สี่ เลือกกลุ่มที่น่าสนใจมาเป็นลูกค้าเป้าหมาย ภายใต้ทรัพยากรของบริษัท กิจการจะต้องเลือกกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่มีมากเพียงพอและสามารถเข้าถึงได้ เป็นลูกค้าเป้าหมายเข้าไปกำหนดกลยุทธ์ เพื่อจูงใจลูกค้ากลุ่มที่เลือกไว้ ให้เกิดความไว้วางใจในสินค้า เกิดการทดลองใช้และซื้อซ้ำ เช่น การเลือกกลุ่มลูกค้าเป้าหมายกลุ่ม เอ คุณภาพสินค้าจะต้องเป็นเลิศ และสร้างภาพลักษณ์จากการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักในวงสังคมเป็นต้น กลยุทธ์การตลาดและกลยุทธ์บริการ เป็นการกำหนดสินค้า บริการ ราคา ช่องทางการจำหน่าย และการส่งเสริมการตลาด และการกำหนดการบริการคุณภาพสินค้าที่เหมาะสมกับผู้บริโภคดังนี้ค่ะ หนึ่ง กลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์ การจูงใจผู้บริโภคให้เกิดความต้องการซื้อสินค้าและบริการ จากการพิจารณาความจำเป็นและความต้องการของลูกค้า เช่น การจูงใจจากปัจจัยพื้นฐานของการดำเนินชีวิต สินค้าที่เป็นปัจจัยสี่ หรือการจูงใจจากความต้องการเป็นผู้ได้รับการยอมรับของสังคม ก็ต้องเน้นย้ำในเรื่องของความภาคภูมิใจ เมื่อใช้สินค้าและตราสินค้าที่มีการสร้างภาพลักษณ์ให้ผู้ใช้เกิดความพึงพอใจ เช่นสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ กลยุทธ์ด้านราคา เราสามารถสร้างการกระตุ้นได้ดังนี้ หนึ่ง สร้างการยอมรับในคุณค่าของสินค้าว่าเหนือกว่าราคาที่จ่ายเงินซื้อ สอง กระตุ้นให้ผู้บริโภคยอมที่จะจ่ายเพื่อให้ได้มาสินค้าหรือบริการ เช่น การทำการสื่อสารทางการตลาดเพื่อจำหน่ายบัตรคอนเสิร์ต หรือทอล์กโชว์ หากผู้บริโภคยอมรับในศิลปินที่ทำการแสดงทอล์กโชว์ ถึงแม้ค่าบัตรเข้าชมจะมีราคาสูง และต้องจ่ายค่าเดินทางไปดูเอง ลูกค้าที่มีความชื่นชอบในสินค้าและบริการก็ยินดีที่จะจ่ายและเดินทางไปชม เป็นต้น สาม ปัจจัยภายนอกอื่น ๆ ที่ทำให้ลูกค้ายอมรับราคา เช่น กลยุทธ์ราคาเพื่อการแข่งขันมีอัตราสูงหรือต่ำกว่าคู่แข่งขัน เพื่อผู้บริโภคจะเปรียบเทียบจากสินค้าประเภทเดียวกัน และตัดสินใจซื้อจากราคาที่รับได้ กลยุทธ์ช่องทางการจัดจำหน่าย การศึกษาการกระตุ้นผู้บริโภคด้านช่องทางการจัดจำหน่าย เป็นการให้ความสำคัญกับสถาบันและกิจกรรมในการเคลื่อนย้ายสินค้าและบริการไปยังตลาด ให้ใกล้ชิดกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายมากที่สุด กลยุทธ์การส่งเสริมการตลาด ปัจจุบันการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภค สามารถดำเนินการได้อย่างทั่วถึงและกว้างขวาง หรือเรียกว่ายุคโลกไร้พรมแดน ฉะนั้นธุรกิจที่สามารถติดต่อกับลูกค้าได้ ย่อมได้เปรียบ ฉะนั้นธุรกิจ ฉะนั้นธุรกิจที่สามารถติดต่อกับลูกค้าได้ ย่อมได้เปรียบด้านการรับรู้ สามารถสร้างความไว้วางใจในสินค้าและบริการได้มากกว่าสินค้าและบริการที่ไม่มีการติดต่อสื่อสารไปยังลูกค้าเป้าหมาย กลยุทธ์การบริการ ปัจจุบันการจำหน่ายสินค้าและบริการเพียงอย่างเดียวนั้น ยังไม่สามารถสร้างความพึงพอใจได้อย่างยั่งยืนให้กับลูกค้าได้ ดังนั้นการบริการเป็นกลยุทธ์หนึ่ง ซึ่งจะสร้างความประทับใจหรือสร้างความสัมพันธ์อันดีในระยะยาวให้ผู้บริโภคและกิจการได้ สี่ กระบวนการตัดสินใจของผู้บริโภค ผู้บริโภคที่มีความต้องการสินค้าและบริการมาเพื่อสนองความต้องการนั้น จะประกอบด้วยขั้นตอนการตัดสินใจซื้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง การรับรู้ปัญหา ผู้บริโภคที่จะซื้อสินค้าและบริการต้องรับรู้ความต้องการของตนเอง ว่ามีปัญหาใดที่ยังไม่ได้การตอบสนอง สอง การค้นหาข้อมูล คือการค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับรายละเอียดของสินค้า การได้มาของสินค้าที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตและรายได้ของแต่ละคน สาม การประเมินทางเลือก เป็นการเปรียบเทียบสินค้าและบริการที่เหมาะสมกับตนเองมากที่สุด สี่ การซื้อ คือการใช้เงินหรือเครดิตในการแลกเปลี่ยนกรรมสิทธิ์สินค้าและบริการนั้นมาเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเอง และการใช้ คือการได้สัมผัสและใช้ประโยชน์จากสินค้าบริการที่ซื้อมานั้น ห้า การประเมินผล เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นหลังจากได้สัมผัสใช้สินค้าและบริการนั้นแล้ว ว่ารู้สึกพึงพอใจหรือไม่ ทั้งนี้เป็นช่องทางในการเข้าถึงลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูลหรือการกระตุ้นให้เกิดการซื้อในขั้นตอนที่เหมาะสมต่อไป ห้า ผลลัพธ์ ผลลัพธ์จากการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค มีการแบ่งส่วนตลาดเป็นกลุ่มๆก่อนการดำเนินกิจกรรมทางการตลาด จะส่งผลต่อไปนี้ ในด้านทางบุคคล จะได้รับความพึงพอใจสูงสุด เนื่องจากมีการวิเคราะห์ความต้องการและพฤติกรรมที่ยังไม่ได้รับการตอบสนอง ให้ได้รับการตอบสนองตรงตามความต้องการ ในด้านของกิจการ จะได้รับผลการตอบแทนในระยะยาว เนื่องจากได้รับความไว้วางใจ และเป็นลูกค้าประจำอย่างยาวนาน สังคม มีมาตรฐานความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยการพัฒนาสินค้าและบริการ ตามความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการสินค้าและบริการที่สามารถสร้างความสะดวกรวดเร็วในการดำเนินชีวิตมากขึ้น
จบไปแล้วนะคะกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการตลาด คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย